โยโสมกวาังสมาสมุทโธโยโมกวาังสมาสมุทโอวากาโตเยนาภควานโมวะกาโตเยนาภวนโมสุปฏิปันโนยะสาวกวาตุสาวกสังโฆปันโนยะสา สามายังพระเวันจังสัทํางสะสังขารทอเม้สักกระดาติรังอรูปิเตียวิปุชยามาสาธุโนวันเตวะกวาสุเจีระรินิพพุโตเปีย ปัจฉิมาชนตาลุกัม้นสะปจมาชตะุกนสะทเมสกเรทุกขตาปะนาการาบุตรปริขันหะตัวไอทิมาทุกขตปะกรบุตติขันหตัวมากังทีคารตังหิตายสุขายา คารังสัมมาสัมพุทากวานารังสัมมาสัมพุทากวานทังภากวันังอาภิวาเทมาวันทัอาภิวาเทมวาคาโตมากกวตาทมุตสวาคาโตภาควตามตอมังนะมะามิอมังนะมะสามิ สุวธิปัญญोภພกวัตตูสาวะกสังคສสุวัญญักวัตาสังังมาม နံဓမယံဝဒ္ဓသဘကဝတ္တဘုဖာဖခနမကရံရောမစေနာမောတသဘဂဝတ္တအရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓဇာနာမောတသဘဂဝတ္တအရဟတောသမ္မာ သာဘောရာသာမောတာသာဘဂဝတောအာရာတောသမ္မာသာဘောရာသာဓမ္မယံဂုတမိတုတိင်္ဂရောမစေ โยอะโสอะตันดาปโตอะระหังสมสัมบุทโหเวชจาระนาสัมปนุสุขะตัวโรกเวทโหอะนุตารโวบริสะธรมัสสาระดิัวะมานุสะนงพุทโธภะคะวาโยอิมังโลกังสะเทวะกังสะมารังกังสะพรมังกังสะสามานะพรหมณิงมาจัง ดูสังเสริญอภิญญาสัจจคติว่าเปเวเสสิโยธรรมังเสสิอาทิการยานังมัะเกอทางปุริโยสนาการยานังสาทังสัพพยัญชนงเกวาราปุริปุนังปุริสุทังพรมัจริยังบกเสสิตามังวะขวันังอภิปุชยามิตามังวะขวันังสิลาสานาอามี လမ္မာယံလမ္မာဖြိဒုတိံဂရောမာစေ โยโซสวะคะโตดะระกวะตนาโมสันเลติโกอะการเอหิปัสสิโกะโอปะนะยิโกะจตังเวทิตรรโพวิญโยเอตามังนรมังอะวิปปะตามิตังธัรมังสิลาสะนะมามีอันตมยังสังฆาปิโตติงกะโรมาเซ

sa wa ga sang ho ya di dang cha da re bo re ni a da bo re sa bu ka ra e sa ma ga wa do a, a unayo unayo sa sang ho a hu na yo ba hu na yo tha ki na yo an cha re yo a nu ta ra mu nya ke ta sa da ma sang ga ga bi bo chi ya mi ta ma sang ga សរណមាម hmm. ីហ៊ុនលំអយ៉ាងរតនតយាបណបរការថាយោជេវសង្វេកបរិគិតនាបាទញ្ញាបណាមាសេ ผัวทอสุโธการุณามหาวโยันสุนารายณ์ชนนโรกัสสปปุปังอิเรสังคดโกวันดาเมบุณังอามันาตังธรรมโมปฏิปวิยะตาสะสตโนโยมะกาะกามมตาเนะวินโกรุโรโยจนาทิปโนวันดาเม สังขารสุขเกตตาปยาติเกตาสันจิตโตโยติตาสันโดสุกตาโนโปนโกอะโรอาทะปโนอริโยสุเมรัโสวันธามิสังฆังรามาตตาตางอิเจวะเมกันดาพิปูชนายกังวันทุตายังวันทายาดาวิสังกตตาปุญยามายายางมามาสะบุปันนาวะ มาอุนโตเวราสาวะมาสยาเอตนาดากรดโรงเกอุปนูอารังสัมมาสัมพุทโธธัมโมจะเรสิโตนิยานิโกวะสัมมิโกปานิโกสัมโบนะขามิสุขะตะเวทิโตมายัญตังธรรมังสุตไวเหวังชนะมาชาติปิโลกาจาระ tukha sô so ga pa re te va tu ka to ma na su pa ya sa pi tukha ha pi ye sa pa ko du ko pi pa yô ko ko ha ya bi chang na ra pa ti tam pi tukha sang gi te na pa chú pa da n ya ti thang ru pu pa na kan to na du pa na kan a san yo pa สังฆโรภะตะนะกันโทเวญญุปะทานะกันโทอเยสงฺปริยายาธรมะโนโซภะคะวะเยวังวหุรังสาวกะวินติเตเอวังภาคะจะพนัสสะ Anusa sne paura pa wad te ru phang anicca vedana anicca sanja anicca sangha da anicca vinya nang anicca sanja จาสาเปธรรมานาตาติเตมยังโอเทนามหาจาริยาจรามารเนนาโซเกย์ปาริเทเวโทเกย์โทมานาเสโยปยาเสเฮโดโกเทนังดูกาปเรตาเปวนะ เกวาลาสัตวกันตัสสัตตาิริยาปัญญาเยนาัติอเจีระปะเรเนวุตังเบตังมะงขวันตังโอุลิสารานังสัมมาสัมพุทธัาสัทธากราสัมมาอะรการิยังตถาตาสมิงมังวะติปะมาจาริยังจารามาภิโคณสิกาสิวะสัมมาปันนาตังโลปรามาจาริยังยิมัสสะเกวะ ปัสสะอันตากิริยายาสังวรสะตวกันติอนวายังตังอนิกรรมยังเวคขาปาทังบานามาเสอปะติสังกายโยนิโสจิวะรัมวามิยาวะเทวาสิตาสะปริการตายาอุณาสะปริการตายาดังสัมมาัสสวาจังปะสิเริงสนังปริกาตั ญายายาวะเทวะหิเรโกเป็นนาปฏิสะทนาดางปฏิตสะกาโยนิโสปินนาปาตังปาฏิอะเมเนวะทวายนะมาทายะมันเดณอายนะวิภูชนายายาวะเทวะหิมาสกายาสะติปนาญาวิงสุปารติยาปะมมะจายานุขาญาเอติปุรานันจาว เวทนาหังนาอุปาเดสาเมย่าตาราจเมบาเวสติอนาวาสตาจาพาสุวิหารจัดิปัดิสังกโยนิโสเสนาเสวามียาวเทวาสิตาสะปปิคาดายาอุณาสัปปิคาดายาดังสัมมาัสวานนาวาสิริงสัาส นังบริคันดายายาวะเทวาอุตุปาริสัยาวโนนะนังปริสันดานารามดางปฏิสังโยนิสุกิรานาปัญยาเภสัสสัปรังปฏิเสวามีญาวะเทวาอุปนันนางวิยาปฏิกานังเวทนานังบริคันดายาอักายาปชาบารามาเทอัธรรมยังปฏิทานะคานั่ย โยมนามาเสสัาเทวดาสันติวิหานทูปกเรีโติการตายิงตาิงตาธรรมทานินวาวันดุปชิตาโสติงารเดลาวิหะเรเนราชมชาณวากาจพิขวาตารามิกาคานาปเทอุปสกากามาจเทสานิมาจิ ရာသာပနသုတစုခ ిత ဘဝတေရာဟု சாய ေပိ चन्दा सम्भवा ससेढा चाटा तव अपादिकानि यानीकान् พระบาทดิฉะเตลาเวเบโลกาสักลนุสังหะยนาตุจิรังสตัานโมนะมัธาราจะกุคาราสังโธสัมมาโควาติตายาจามะระคะตุสะทัมโมสะเพปิทัมมะจาริโนวานเถียงสะปะบุณายะมะธรรมริย သစ္စာနာဝတ္တောဇာဘေပိပါနိနောဝဒသာသနေသမ္မာဓရံပဝေတ္တောကလေ தே ဝအတောဝဝတိဘဝယသတနာံသမိထံလေဓုမေသလေမာတာပိတာဇန္ဒာဇံနေကြံကန္တိပုဒကံဧဝံနမေနာရာဇာနောဘာရှံရခတ် አሁን ሰማን አሰማ ሚ እኔ ሜዳ ሳ ዎናንተ

จิตตวามุนิโตตันเตชะสามะวตุเตชยมังคราทินาราคิเวงขจาวรังวะคีจักกามเสนียวสุธารุนันตังเมตามุเสกเวทินาจิตตวามุนิโตตันเตชะสามะวตุเตชยมังครานิโอ ขะขาขามาติหาดสุนารุนันตังทาวันติโยชนะบันทางกุริมารวันตังอิเทวิชังพัตตะมโนจิตาวามุนินทวันเตะสัสมววดูเตชยามังหาลานิ ตาคาคาติหาลาสุธารุนันตังทาวานติโยชนะปัตตงคุริมารวันตังเอเทพิจังอัตัมโนมทิสวาโมเนโทตันเตทะสาภวตุเตชยมังคาริวานาคาธามุทารามิวาคาเิเนยาจินจายาโททาวจนังชยกายมาเชส ตันเตวิธีนาจิตตังวามูเนโทาตันเตชะสามาวัตุเตชยาบางคารานิสาจยังวิหายามาติศาส อออเอราวัณเปตมาดังอาิวันเทภูตางปัญญาปเทปปัชชริตตอจิตวามุเนนโทตันเตชะสามะวาัตุเตชะยมัง

ความมังเวสวันี่สุดเมตตาการพิธานังยานาคาเทนาวิธินาจิตตวะเนนทตันเตชะสามะวัตุเตชยามังคารานิเอตาปิโมนาชยามังคาราอาทาคาทายวัจะทินาทินเนศระเตมาตานเตยิตาวานาเนกาเวเวทานิจุปัต เทวานิโมกังสุขังอาทิขัยะนโรสะพานโยมหากรุณิกนาโทหิตายสาภาปานิลังโวเรตวามารเมสาภาปโตสัมปุติมุตมะเงเตนะสัจวัเชนะอุตเตชยมังราชยานโตผูติยามูเลสา ยานังนาสิวะทโนเอวังตวังวิชายาโหหิชยาสุชยามังคะเรอปัราสิตาปันรังเอสิเสปนาวิโปคะเรอภิเสเกสัพพุตานังอะคาปัต

เนชยาชนากตาบูชาเชตวามาราสวะจารุสาจาสภารสังเยปิเวนสุนาราสภานันกราชายวัปุธาหาเทเวสตินาสภะบาเตติตามายังมาทะเกตแต่มุเนศราศีเสบัเถติตโตมาย ผู้นโทธรรมโมทเวิโรจนสังขบีต่อไม่หังอุเรสาภะคุนากโรอัตเยเมอาลูโรโตอสาเรปุตอญาตังกอนัญโยปิเิภาคัสฉเมงโมคคานราโนจาวามะเทกทาภิเนสวะตไมหังอาสุงอนานันทราหุโร กาสปวจะมาลาโมอุภาสุวะแกแกสัตว์ดริวากะสเมงสุริยวะกัพังกรวนิเิณโนสิริสามปันโนโสวิตตโมนิปงกูมาราคปวเทโรมเฮเสจิตวานกวกโสไมหังวาทเนเนิจางปฏิธาสิพุ โรปโนอังกุริมาโรเจบาลีนันติวะรเทราปัญใจเมชาตานราเตสิรัตามาเสสาสิติมหเทรวิชิตาสินสาวกายเตสิติมหเทราชิตาวันโดชินอัง เสระเทเชนอังขมังเคสุสันติตาระตนางปุระโตอาสิทางขินเนเมทสุนักังดัชขังปะเจโตอาสิวาเมอังคุริมาระกังหันโมระปะเรตันยะอาตานาติยาสุตอากาเสจตนางอาสิเสสาปะการะสันติตาจินา นานาวารสันยุตตาสาตปาการังกตาวาตปิตาดิจันจาตาบาราชาตุปาทวาเสสะญาตุวันนาจินาเตจสะสาวะตโตเมสกิเจนะสัทาสามภูธปันชเรจินาปันญารามาชามิวิหารตัง สาธาปะเรนตุมังสาเจียมาริสติสโสโคตัสุรางโคชินาโนภาเวนะจิตุปาตะวะธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยสภาธรรมานุภาวะปาริโต เมชนาปันชะริติเมตญาปิกเวเจตเวโมติยังอาวิตายานบตาาวริกตายาเนิกตายาวาดุกตายานุจิตายาปริจิตายาสุสมารานายาเองกาดาสังปัตติกังขาคตาเมเอกาดัสุขังสุปฏิสุ

โอทิอมาโนสานังปิโยอทิมาโนสานังปิโยโอติเทวตาราคันติสังคิวะวิสังวาสันหังกรมติโตวันดังจิตตังสมาธิยามุขวาวโนเวปัสสนาติอาสรมุโนคารังการวดีโอตตาลิงอาบัติเวชันโตพระมโรควาปะโคว หัวทีเมตาย่าพีขเวเจตตอเวโมติยังอาเสวิตาวิตายาบูริกตายาญาณิกัตตายาวัดุกตายาอนุจิตายาปาริจิตายาสุสมะาด้เมกาดัสสานิสังสปาริกังคติธรรมวจะเจมะกวาอัตมนาเต่พีโคผา อาวะโตจางอาภินันท<ภ>ุ<ภ>